สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ แม่ค้าผลไม้ไม่หวั่นอาจารย์ปู่ แม่ค้าขายผลไม้นะครับ วันนี้อยากประลองกับอาจารย์ปู่นะครับ ศึกษาวิทยายุทธของอาจารย์ปู่มาเป็นอย่างดีนะครับ ขอมาประลองดูนะครับ กระดานที่หนึ่งว่าเลยนะครับ กระดานที่หนึ่ง อาจารย์ปู่เป็นปรมาจารย์สายหมากฮอส AI ขั้นเทพนะครับ ใครฝีมือไม่ถึงผ่านยากนะฮะจะต้องกล้ากล้าหน่อยนะกล้าได้กล้าเสีย แล้วก็มีวิทยายุทธหรือว่าศึกษาเกมเป็นอย่างดีนะครับ ค่อยมาต่อกรค่อยมาต่อรองประลองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจตลอดมานะครับ มาติมาชม มาเชียร์มาแชร์ก็เป็นกำลังใจให้ผู้เล่นโดยเฉพาะยิ่งแฟนคลับที่มาอาสาต่อสู้กับปรมาจารย์หรือระดับเซียนนะครับ โอ้กระดานนี้กระดานที่หนึ่งนี้ก็แม่ค้าผลไม้ก็กำลังจะไปได้ดีนะครับ ส่วนอาจารย์ปู่ก็ไปเข้าฮอตเหมือนกัน แต่ว่าเข้าฮอตแล้วไม่รุ่งนะครับ โดนฆ่าเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นแม่ค้าผลไม้ได้เปรียบในเวลานี้นะครับเรียกว่ากลุ่มความได้เปรียบไว้ แต่ว่ายังไงก็ตามนะอาจารย์ปู่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ จะมีอะไรแก้ไหมนะครับในเวลานี้ถือว่าเสียเปรียบอย่างมากๆนะครับ กระดานที่หนึ่งนี้ก็แม่ค้าก็กำลังเป็นฝ่ายที่จะได้เปรียบอย่างมากๆนะครับ จากการฆ่าเรียบร้อยแล้วนะครับฆ่าฮอตของอาจารย์ปู่แล้วอาจารย์ปู่ก็จะไปยังไงนะครับ ให้กินฟรี แล้วก็ยังจะมาให้กินฟรีอีกนะให้กินฟรีอีกแล้วนะตัวนี้นะครับ ตามกิน ก็ต้องให้กินตัวหนึ่งนะครับ ให้กินแล้วจะไปไหนล่ะครับ ถูกไล่กิน อาจารย์ปู่แก้ไม่ได้นะ ในกระดานนี้ก็เป็นแม่ค้าผลไม้นะครับ จะเป็นฝ่ายขึ้นนำ นะครับ อาจารย์ปู่ดูนะอาจารย์ปู่ก็สู้ไปงั้นนะครับสุดท้ายก็คงจะ จบตรงนี้แหละครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจมาแวะมาชมนะครับ ทุกครั้งก็หลายๆท่านนะครับมาคอมเมนต์ให้ ปรับปรุงบางตัวบางอย่างนะครับก็ น้อมรับไว้นะครับเพื่อพิจารณาแก้ไข ในข้อที่ยังไม่ ถูกใจนะครับ แม่ค้าขายผลไม้เข้าฮอต2ตัวแล้วก็เป็นอันจบระดับนี้นะครับขึ้นนำ 1-0 ครับ มาสู่กระดานที่2เลยนะครับกระดานที่1นั้นแม่ค้าสามารถ กำชัยชนะไว้นะครับเหนืออาจารย์ปู่ มากระดานที่2นี่เป็นยังไงอาจารย์ปู่จะมีแผนอะไรแก้ไว้ไหมครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ทรงดีมากสำหรับแม่ค้านะครับ อาจารย์ปู่ก็มา ทำนองเดียวกันนะครับมาตรงนี้แล้วก็ แก้ยากนะครับอาจารย์ปู่นะครับต้องโดนเส้นนะครับ โยนให้กินนะครับ กิน2เตรียมการที่จะเข้าฮอตนะอาจารย์ปู่ทำไงนะ ยังเดินมาตานี้เดินตานี้ก็สังเวยนะครับ เรียบร้อยโดนฆ่าฮอต แล้วก็ยังจะเข้าฮอตอีกสำหรับ แม่ค้าผลไม้นะครับ เข้าฮอตแล้วนะครับ ก็ถือว่า เส้นทางนี้ โดน พิฆาตไปแล้วนะครับคงผ่านยาก แน่ๆดูนะครับอาจารย์ปู่ทำยังไงที่จะผ่านได้ ครับกีฬาหมากฮอสเป็นกีฬา สนุกๆนะครับ ใช้สติใช้มันสมองหน่อยนะครับ ท่านบอกว่าบางคนบอกว่ากีฬาหมากฮอส มีส่วนทำให้ ป้องกันอัลไซเมอร์ได้นะฮะลองดูนะครับใช่ไม่ใช่ก็ดูนะครับ สามารถที่จะป้องกันความจำความลืม ความขี้ลืมขี้หลงขี้ลืมได้ไหมครับ บางท่านว่าอย่างนั้นนะครับมาดูนะครับ มาถึงตอนนี้ อาจารย์ปู่ก็กำลังจะจนมุม นะครับ ใกล้แล้วครับ เส้นกลางเส้นนี้ ให้กินฟรีนะครับให้กินอีกไหม นะครับก็ลำบาก ผ่านเส้นนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าได้ประสงค์ที่จะ โหลด เกมหมากฮอสมาเล่นก็สามารถโหลดได้นะครับ กีฬา หมากฮอส AI ขั้นเทพนะครับ โปรแกรมหมากฮอส AI ขั้นเทพ จบแล้วนะครับกระดานที่2นะครับ แม่ค้าผลไม้ขึ้นนำ 2-0 ครับ ไปสู่กระดานที่3กระดานสุดท้ายนะครับ กระดานสุดท้าย จะจบอย่างไรนะครับ จะจบลงได้ 3-0 หรือว่า 2-1 นะครับ ลองดู อาจารย์ปู่จะมีแผนอะไรไหมครับ มาตรงนี้แม่ค้าก็เดิน ทรงเดิมนะครับนี่แลกกิน2ทำลายฐาน ครับ ดูนะครับ อาจารย์ปู่แทรกเข้ามาแบบนี้ก็โดนแล้วครับโดน มาอีกแล้วนะครับ กระดานทรงนี้ นะครับ ผู้เล่นหลายท่านจับได้นะครับ จับ วิธีการของอาจารย์ปู่ได้ หลายคนนะครับ นี่ไปอย่างนี้นะครับอาจารย์ปู่ก็จะแทรกเข้ามาตรงกลาง แทรกมาลบนะครับแล้วก็เดิน เส้นทางที่จะเข้าฮอต อย่างสะดวกนะครับ ส่วนอาจารย์ปู่ชะตากรรมก็ เข้าฮอตนะครับ เข้าฮอตแล้วฮอตก็ไม่รุ่งนะครับโดนจัดการเลยนะครับ โดนฆ่าฮอต แล้วก็มา ทำลายหมากเหล่านี้นะครับโดน แล้วก็ขวางทางเส้นทางนี้ผ่านไม่ได้ ผ่านยากนะครับ สาว แม่ค้าขายผลไม้นะครับ แม่ค้าขายผลไม้ตลาดร้อยเอ็ดนะครับก็ฝีมือยอดเยี่ยมนะครับ กระดานที่3ซึ่งเป็นกระดานสุดท้ายนี้ก็ เธอก็คงจะกุมชัยชนะไว้อีกแล้วนะครับ ไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ กินนะครับ แล้วก็กินอีกนะครับ จบเกมแม่ค้าขายผลไม้เอาชนะอาจารย์ปู่ได้ 3-0 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ